อะไรนะครับ
วาเลนไทน์มันหวานแค่ไหน
ปกติปกติ
เอาไม่ปกติ
เราไปกินข้าวกันเฉยๆใช่ปกติครับผม
อ่ะ
ครับ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันแรงบันดาลใจในการทำดอกไม้มันคืออะไร
ต่อเลโก้เหรอคือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะว่า เออเรามีความแบบ ตั้งใจอยากจะทำให้อยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็ไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมเพราะว่าเวลาเราทำอะไรให้ใครเนี่ยเราก็ตั้งใจอยู่แล้วแล้วคนรับเขาแบบ appreciate กับมันอะไรเพราะว่าดีใจกับเขาแล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วย
เขาเห็น
เขาเดาออกว่ามันจะคืออะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมไปโป๊ตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันเราแชทโทรไปนัดเขาว่าจะไปวาเลนไทน์ตอนไหน
ใช่ ก็ตอนที่เขาตอบว่าไม่ว่าง เขาจะมีความแบบว่าแกล้งทำเป็นพูดเล่นว่าไม่ว่างไม่ว่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจองร้านจองเขาไว้แล้ว
ผมไม่ได้เป็นคนจองครับคือเขาเป็นคนว่า ผมไม่ได้เป็นคนจองเขาเป็นคนเลือกใช่คือเราก็ให้สิทธิ์เขาในการเลือกใช่เพราะว่าเราแบบไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้มีแบบว่าเป็นเซียนเรื่องด้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าอยากตามใจเขาหรือเปล่าให้เขาเลือกอ่ะ
ผมมีจุดเด่นเรื่องการตามใจนะอ่า
เรื่องอะไรนะ อ่า
ใช่
แฟนเก่งอยู่นะ
อะไรนะครับ
ตามใจแฟนเก่ง
ยังไม่ถึงสถานะนั้นครับผมนี่จะพยายามตบให้ผมแบบหลงกลนะ
เลยไม่หลุดเลยนะ
ครับผม
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายรูปคู่หรือว่านั่งฝั่งตรงข้ามกันรูปคู่ไม่ได้หรอ
มันคู่ไม่ได้ไงคือเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยไงเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยผมก็ยังตอบไม่ได้หรอกว่ามันถึงเวลาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่ะแล้วคำถามที่พี่เจมาถามว่าเป็นแฟนกันก็คือยังถามไม่ได้หรอ
ก็ถามได้แต่ก็ยังตอบเหมือนเดิมไง
ตอบว่า
ก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไร
อ่า
ใช่
เราได้ดูสัมภาษณ์เหมือนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ใช่ไหม
เราก็ดูบ้างเราศึกษางานบ้างเราศึกษางานอยู่เสมอ
เป็นยังไงบ้างพอดูแล้วรู้สึกยังไง
เขาเขินเยอะนะ
อ่าใช่เห็นแล้วม้วนตลกตลก
ใช่อะไร เออ
ม้วนตลกไปตลกมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปหมุนมาไปหมด
ใช่ครับผมก็ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
รู้สึกไงว่าเขาเขินมากเวลาพูดถึงเรา
ก็ปกตินะเพราะว่าเวลาเขาอยู่กับผมเขาหัวเราะอะไรเป็นอย่างนี้ปกติครับ
ก็เราเป็นคนบอกเองว่าชอบผู้หญิงตลก
ใช่ตลกไงผมเป็นคนตลกด้วย
ตลกเหรอ
ผมก็ตลกด้วย
อ่ะแล้วเขาตลกมั้ยเห็นในภาพที่สัมภาษณ์ตลกมั้ย
ตลกเหมือนกัน
ไม่เกินเบอร์ไปใช่ไหม
ไม่เคยเบอร์แล้วตลกจริง
แอบยิ้มหรือเปล่าเวลาดูคลิปอ่ะ
ไม่ได้แอบยิ้มถ้าสมมติว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร มีรักยิ้มนิดนึงถือว่านับไหม เออ
มีรักยิ้มก็คือใช่เลย
น้ำหมด
หรือว่าเขายิ้มแล้วก็โอเคแล้ว
ยิ้มเราก็โอเคเราเป็นคนที่ชอบเห็นคนยิ้มอยู่แล้วเราเป็นคนเห็นชอบเห็นคนมีความสุข
แล้วอย่างของฝากที่ซื้อจากญี่ปุ่นมาเราซื้ออะไรเขา
<laughs> ครับ
ซื้ออะไรมาฝากเขา
ก็อย่างที่บอกไงว่ามีของฝากแล้วก็มีฝากซื้อ
ฝากซื้อนี่เก็บเงินไหมหรือว่า
ใช่ ฝากซื้อปัจจุบันยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บแต่ว่าใกล้ถึงวันรอบตัดบัตรเครดิตแล้ว
จะเก็บไหมจะเก็บไหม
ก็อาจจะต้องมีเก็บบ้างเพราะมูลค่าเยอะนิดนึงครับผม
เอาเหรอ
มีหลายอย่างมีหลายอย่างคือเขาจะมีทริคเขาจะมีกลยุทธ์ในการฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไหมฝักใจฝักใจ
ฝากใจอันนี้ต้องไปถาม คือถ้าสมมติมีกลยุทธ์ในการฝากหนึ่งเขาก็จะบอกว่าอู้อันนี้อ่ะถ้าแวะผ่านไปฝากดูหน่อยละกัน
พอเราไปถึงปุ๊บเราไปเลย
คือพุ่ง ล้อเล่นล้อเล่นคือเราเดินผ่านจริงๆ
จริงๆมันมีเวลาเจอกันเยอะไหมด้วยความที่เราบินบ่อยแล้วเขาก็
จริงๆผมไม่ได้บินบ่อยนะ
เออ
จริงๆอ่ะผมไม่ได้บินบ่อยคือผมอ่ะก็มีโอกาสที่แบบว่าได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี้ใช่ไหมแล้วก็เราวางไว้ตั้งนานแล้วช่วงที่เราแบบโสดแบบสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไปกับเพื่อนไปกับพี่กับน้องกับหลานอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนมาวันนี้เนี่ยก็คือเขาทำงานเยอะเขามีถ่ายละครช่วงนี้โอ้ยุ่งเรื่องงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีโอกาสเจอกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
เรารู้ตารางเขาหมดเลยเนอะ
ก็ <laughs> ครับ
จริงๆเราอยากจะไปเที่ยวด้วยกันมาเพราะว่าเขาก็ชอบเที่ยว
ก็ถ้ามีโอกาสครับผมถ้ามีโอกาสว่างงานตรงกันก็มีโอกาสแบบว่า ไปพักผ่อนไปหา inspiration ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอบดีใจมาก
มันมีแผนนะครับ
ตารางตรงกันอะไรเงี้ย
ต้องตั้งใจเลยครับ มันก็มี แต่เดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ
ก็คือเร็วๆนี้
ไม่ใช่ เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี
โอบรู้สึกไงหลายคนเชียร์คู่เรา
โอ้ยก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆแรงเชียร์นะเพราะว่าวันหนึ่งผมไม่คิดว่าจะมีคนเชียร์ถึงขนาดนี้แล้วก็จะเดินจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ๆเองก็ตามหรือว่า คนรอบตัวที่แบบคอยดันหลังโอบหรือว่าทำอะไรทุกอย่างให้ได้เจอกันหรือให้มีโอกาสได้คุยกันเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
แสดงว่าคำว่าแฟนนี่จะมาไตรมาสไหน2 3 4
ยังตอบไม่ได้เลยก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นคนจริงจังอะไรเงี้ยแล้วเราก็ผ่านเรื่องราวมาพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะศึกษาคนคนนี้ให้จริงให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เราจริงจังเราก็เลยอยากจะ take time แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาให้นานที่สุด
แสดงว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้คือติ๊กถูกทุกข้อแล้ว
ก็ไปหลายข้อแล้ว
เยอะไหมคะตอนนี้เราอะเยอะไหม
อะไรนะ อุ้ยยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะยังแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เกินครึ่งนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรามี checklist อะไรในใจบ้างไง
แต่หน้าเราไปหมดแล้วนะ
ไปไหนครับ
ไปร้อยแล้วล่ะ
<laughs> แหมไม่เจอกันนานเอาใหญ่เลยนะ
อ่ะอีกข้อจริงจ้ะ
ครับ
อ่ะข้อที่เราอยากตอบอ่ะ
ข้อที่เราอยากตอบคืออะไร
กับเรื่องอดีต
ทำไมอ่ะ
ถามนิดนึงคือตอนนี้
ครับ
หลังจากที่เขาแบบเปิดตัวอะไรเงี้ยก็มีแบบ แฟนแฟนใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราอยากแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบเห็นรูปแหละแต่ผมไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ครับผมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะคือ ส่วนตัวโอบอินสตาแกรมโอบอะโอบยังไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แต่จริงๆแล้วโอบก็รู้สึกว่า ถ้าใครมีความรักเนี่ยก็แสดงความยินดีกับเขาทุกคนครับผม
แล้วโอบรู้สึกไงหลายคนจับตามองย้อนกลับไปตอนที่เราคบกับเขาเขารู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคนในข่าว
อืม
เขาบอกแฟนเก่าเธอหน้าคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยแฟนใหม่หน้าคุ้น
จริงๆแล้วโอบว่า โอบก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องนี้อะไรมากมายเท่าไหร่หรอกคือ โอบก็ ใช้ชีวิตของผมไปอะครับอะไรอย่างเงี้ยโอบก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าต่างคนตอนนี้ก็ต่างแยกย้ายไปในทางของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็อันนี้ก็ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอบแล้วอะไรเงี้ย
พี่โอบเราเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ
ผมไม่เคยเห็นครับหมายถึงว่าไม่เคยเห็นก็
ๆไม่ได้ในกลุ่มเดียวกันไม่ใช่
โอบ ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันครับผมใช่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับใช่ครับผม ใช่
ก็คือณวันนี้เรื่องมันผ่านไปแล้วเราก็เลยไม่อยากไปโฟกัสหรือว่าอะไร
ใช่ผมไม่ได้อยากโฟกัสอะไรเลยคือตอนนี้โอบก็อย่างที่โอบบอกครับผมโอบมีชีวิตที่โอบ happy มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วโอบก็เดินหน้ามาเต็มที่ของโอบแล้วมีงานเพลงมีงานละครให้รองรับแล้วก็มีผลงานมีแฟนคลับคอย support อะไรอย่างเงี้ยคือโอบรู้สึกว่าโอบไม่ได้อยากกลับไปมองเรื่องอะไรข้างหลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตามนั้นครับ
โฟกัสกับความสวยของปางไป
ครับผม ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ